เงินบาทขยับอ่อนค่าที่ระดับ สามสิบห้าบาทแปดสิบสอง สตางค์นะคะ ดังนั้นภาพรวมต่างๆเหล่านี้จะส่งผลต่อการลงทุนอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด สวัสดีค่ะพี่สุเชษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสองท่านครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
อ่าตลาดหุ้นไทยวันนี้ย่อตัวลงมานะครับ มองยังไงบ้างพี่สุเชษฐ์
เอ่อก็ทิศทางตลาดเนื่องจากเอ่อทุก Product เนี่ยคาดหวังให้ PPI มันมีลักษณะทรงตัวหรือลดลง แต่ประกาศมาแล้วเนี่ยเป็นลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น เพราะนั้นเอ่อมันกระทบกับทุก Product เลยฮะไม่ว่าจะเป็นทองเองคริปโตเคอเรนซีเนี่ยใครเล่นคริปโตอยู่ตอนนี้เนี่ยหลุดต่ำกว่า เจ็ดหมื่น ลงมาแล้วนะฮะ real time ตอนนี้อยู่ที่
ครับ
หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย
อืม
ตลาดหุ้นในเอเชียทั้งหมดเป็นลักษณะของการอ่อนตัวหมดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าต่อเนื่องเนี่ยคงต่อเนื่องไปถึงทางยุโรปนะเย็นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยเนี่ยคงต้องไปหาจุดรับข้างล่าง ในแง่ของจุดรับข้างล่างเนี่ยดัชนีไม่ว่าจะเป็นที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะน่าจะเป็นจุดที่เป็นจุดรับที่พอที่จะประทังกับการอ่อนตัวลงมาณรอบนี้ได้นะครับ ในขณะที่แนวต้านแน่นอนครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะยังเป็นแนวต้านอยู่
ครับ
ในแง่ของ เอ เอส แอล เนี่ยเอาหุ้นตัวกรุงไทยนะ เค ที บี นะมาเป็นตัวงาน research ออกจุดรับที่สำคัญ สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ครับ จุดต้านนั้นอยู่ที่ สิบหกบาทห้าสิบ ตัวที่สองเป็นหุ้นบำรุงราษฎร์ ตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยเมื่อวันที่สิบสี่เนี่ย สิบสาม สี่เนี่ยจ่าย dividend สามบาทนะฮะ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นของตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยตอนนี้เล่นบำรุงราษฎร์อยู่ที่ระดับราคาประมาณสักสองร้อยสามสิบเนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดรับที่สำคัญอยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบสี่บาทนะฮะ จุดต้านอยู่สองร้อยสี่สิบ หุ้นอีกตัวหนึ่งที่เอามาคือ เอส ซี จี พี ครับ หุ้นในเครือปูนใหญ่นะครับ จุดรับที่สำคัญของหุ้นตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับเอ่อยี่สิบแปดบาท จุดต้านอยู่สามสิบสองบาทครับ
ครับ อืม
ตัวสุดท้ายนั้นเป็นตัวคามาด คามาดเนี่ยมันมาจากการค้าปลีกนะครับเอ่อเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยเล่นหุ้นข่าวสงกรานต์เดย์ยี่สิบเอ็ดวันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นในเครือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับรวมถึงกลุ่มพาณิชย์ได้มีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นในในแง่ตัวคามาดเองเนี่ย เอส แอล ได้ไปวิเคราะห์บริษัทมาได้ไปคุยกับผู้บริหารมาดูแนวรับที่สำคัญของตัวคามาดในแง่ปัจจัยพื้นฐานนั้นอยู่ที่ระดับ สิบสามบาทแปดสิบ ครับนางเทคนิคแนวต้านอยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบ ครับ
อืม
ตลาดคงเป็นลักษณะการแกว่งครับ แล้วก็รองรับกับสัปดาห์หน้า น่าจะมีเสาร์อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมีการจ้างงาน นอกภาคเกษตรกรรมนะอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมาเป็นตัวเลขที่ support อีกสักจุดหนึ่งนะครับแล้วก็
ครับ
ไปสัปดาห์หน้าคงจะดีขึ้นขณะนี้ไม่ว่าทาง ยุโรปเองนะครับทางอเมริกาเองทางอเมริกาเนี่ยเป็นผลพวงทางให้ทางยุโรปคาดหวังว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยแต่ครั้งนี้ออกมาเนี่ย PPI สูงขึ้นเนี่ยแล้วก็มีการคาดการณ์ว่ามันยังไม่น่าจะลดอัตราดอกเบี้ยแต่คงต้องดู การจ้างงานดูตัวเลขต่างๆเพิ่มมากขึ้นอีกนะฮะผมคิดว่าจะสะเด็ดน้ำก็วันจันทร์นะฮะว่าภาพตลาดทั้งหมดเป็นยังไงแต่อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ที่กำลังออกอากาศเนี่ยกระทบกับอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมกระทบกับตลาดหุ้นทุกตลาดหุ้นอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กลยุทธ์ของการถอยรับลงล่างครับนะครับเป็นลักษณะของการอ่อนตัวกลุ่มอุตสาหกรรมที่โดนกระทบหนักอีกอันหนึ่งคือกลุ่มอุตสาหกรรมชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับเมื่อคืนนั้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยยังเป็นลักษณะการปรับตัวลงเพราะนั้นหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นเดลต้าหุ้นฮานาหุ้น เค ซี อี นะให้ถอยรับลงล่างครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
เช้าวันนี้ทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเริ่มปรับตัวสูงขึ้นค่ะพี่สุเชษฐ์เรามองยังไงบ้างคะ
ครับ ข่าวเมื่อคืนนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับการที่ทางอเมริกากลัวเรื่องกับ demand กับ supply จะเข้าสู่ในระบบตลาดที่ ไม่สมดุลกัน แล้วมีข่าวอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวน้ำมันจะไม่พอใช้ทั้งตัวเบนซินและดีเซลนะก็เลยทำให้ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยเป็นตัว lead ที่ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ในขณะที่ตลาดหุ้นในยุโรปเองเนี่ยมองว่า ราคาน้ำมันในในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยยังเป็นลักษณะทรงๆตัวครับเพราะนั้นเทรนของน้ำมันปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเป็นส่งผลทำให้ตัวของกลุ่มที่น่าจะเป็น lead ในบ้านเราได้ ตามต่อเนื่องมาก็คือตัวพิเทพเองตัวไทยออยล์เองแต่ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือในตัวพิเทพเนี่ยระดับราคายังไม่เคยเกินระดับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะ
ครับ
ถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ยจะเป็นจะเป็น let it fun วิ่งถือยาวได้เลยนะครับลองดูว่าที่พิเทพที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ยจะสามารถทะลุผ่านได้เปล่าอีกตัวนึงคือไทยออยล์ไทยออยล์เนี่ยระดับราคาหกสิบบาทยังเป็นเป้าหมายอยู่นะครับสองตัวนี้ถือว่าเป็น lead lead ค่อนข้างนำอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าจะพูดถึงตัวน้ำมันก็คือตัวบางจากอะ บี ซี พี มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นระดับราคาประมาณสี่สิบห้าบาทขึ้นไปถ้าจะสามารถทะลุผ่านได้มีเป้าหมายห้าสิบบาทรอรับอยู่ครับในตัวน้ำมันแต่น้ำมันยังไปได้อยู่ครับราคาน้ำมันเมื่อปีที่แล้วเดือนแปดนะครับเอ่อเดือนเนี่ยเดือนเดือนนี้ฮะเดือนประมาณเดือนสามเดือนสี่เนี่ยไปแตะที่เก้าสิบห้าเหรียญในตัวเบนซ์แล้วก็ตัว ดับเบิลยู ที ไอ ฮะนะ ดับเบิลยู ที ไอ ไปแตะถึงเก้าสิบเหรียญเลยนะณเดือนนี้นะฮะณเดือนนี้ของปีที่แล้วถ้าเราจะเล่นว่าทะลุผ่านตรงนี้ไปมันก็จะมีเป้าหมายว่า
ครับ
ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยไปแตะ แปดสิบห้า ก่อนนะ และตัวเบนซ์มีเป้าหมายคือ เก้าสิบ เหรียญฮะ แต่เบนซ์ยังไม่เคยสามารถทะลุผ่านขึ้นไปเล่นเหนือกว่า
โอเค
เก้าสิบ เหรียญได้เลยนะครับ ในรอบ หก เดือนที่ผ่านมาครับผมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองลุ้นกันนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุเชษฐ์มากนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ